คิดถึงใจจะขาด สุดสวาทขาดใจ แค่ได้ยินเสียงในสาย ใกล้ไปก็หายทุกที อยากหอมแก้มสักฟอด อยากกอดทางโทรศัพท์สักที ด้วยคำคำนี้ คำว่าคิดถึงจัง
กี้แหละ กะทิกี้แหละ เดียนลุดเลย
ฝากถึงพี่ปูด้วยนะ
จ้ะ
คนไกลตามาไกลหายใจลำบาก อยากขอหายใจด้วยรัก
เจ็บอย่าได้ไข้อย่ามี คนบ่ดีกอดออก คนดีกอดเข้าออก อันเปรตมันนะอัน ไม่ต้องอาย
ถ้าบุญอายนะรุ่นไหนนะ แหน่หันกิดอะลึกก็บ่
เดี๋ยวไอ้งอยตีหรอกนะแต่ มีให้คอดกี่ดอกเลย มันเป็นปืนดอกกระตัว ก็ดีหรือเปล่า
อะไรอะ
ก็ลืมตัวอะไร ผม
เจในแหละ
หายกอดนี่ดีกอดเขา อยู่ดีแม่นางสูงสุข ตกรุมเปียก็มี เบะก็มี นุก็มี บิเท่าก็มี บิอะก็มี บ่รัดไปเด้อ เนี่ยที่ตลาด ไอ้จิบจิบ เบะ เชอะองค์พระ ในเจาะนะ ที่พวกที่ เจาะนะ